แต่ลิเลียกระโดดแล้ว เราก็เล่นเลยนะช็อตนี้ เราจะกดไหมครับ โอเคได้ไปตัว โอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเราหยิบอ้อยมาในตำแหน่ง jungle นะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นอ้อยของผมกันนะครับผมว่าผมเล่นยังไงนะเกมนี้เราเจอกับคีล่านะครับแล้วก็ ฮีโร่อ้อยกับคีล่าเนี่ยผมมองว่า late game เนี่ยอยู่ที่เชิงนะครับผมตัวมันก็สู้กันได้นะครับใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai แอล โอ แอล และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม อยู่ที่เชิงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าผมเดินเกมยังไงนะครับก็อย่างแรกเลยเวลาเราเล่นอ้อยเนี่ยเราควรตี stack สีส้มนะครับผมให้อยู่อันที่สอง นะอันนี้อันแรกนะครับผมเดี๋ยวเราตีอีกรอบนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนิดหน่อยนะ เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยซีซีน้อยนะครับผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะได้เดินเกมเร็วนะครับก็เริ่มจาก buff แดงแล้วกันแล้วก็ไปจบเลน carry อ่ะ อันนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับไม่มีอะไรเลยนะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตีแล้วพยายามขยับด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะฟาร์มเร็วขึ้นนะ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลย โอเคแล้วป่าทุก patch เนี่ยก็จะ tag กลางนะครับผมเราก็จะ tag กลางนะ อืมพยายามดูดีๆนะครับผมดูฮีโร่เขาด้วยว่าถ้าเรา tag กลางเนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างนะ เราเข้าไปเราจะโดนซีซีไหมเนี่ยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเราก็ฟาร์มต่อครับเรา tag กลางเสร็จแล้ว ตอนนี้ offlane เราโดน first นะครับ ช้างเหมือนจะอยากได้แดงนะครับแล้วก็รอพานิชลาดไปเลยนะ จริงๆเราเล่นได้นะครับช็อตนี้เราเล่นได้นะ เราต้อง flick ครับ ช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเราได้ flick เขานะ เดี๋ยวเราหาเลือดรอนนะผมเพื่อที่จะมังกรนะ นี่เราเพื่อนเราได้ kill ด้วยป่าเขาโอเคป่าเข้ามานะครับเดี๋ยวเราหาเลือดหา skill ไว้ก่อนครับ ต้องรอให้เขากระโดดอีกทีหนึ่งนะถึงจะได้ครับ แต่ก็ฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าแม่งเราไม่มี skill แล้วนะ เดี๋ยวเรารอดูซาต้านะครับ อืมผมไม่มี ulti อ่ะเราจะเข้าไม่ได้อ่ะ เออโอ้ยสวยตายเลยเหรอ เดี๋ยวเขาปาดครับ โอเคตอนนี้เราไม่มีเลือดละโลอ่า offlane เข้ามาเติมนะแต่ offlane เราอยู่บนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองเอา dark ดู แต่เรามี punish อยู่นะ อ๋อแต่ผมว่าไม่ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารีเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอ่าเราไม่มีเลือดแล้วถ้าเราไปฝืนเนี่ยเราอาจจะตายนะครับแล้วก็ทำให้เราเงินช้านะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก buff ฟ้าแล้วกันนะครับถ้าเรา จริงๆเนี่ย เราเสียมังกรแล้วเราควรมาเอา Dark Slayer นะครับ แต่แพนด้าเข้าไปดักนะ อืมผมอยากได้ dark มากกว่านะครับตอนนี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้มังกรแล้วแต่ตรงกลางเนี่ยเล่นอยู่นะ อืม ไม่น่าได้อะไรนะครับผมแล้วก็ ผมเอา dark ไม่ได้นะครับตอนนี้ เราออกเป็นรองเท้าล็อกกูดาวนะครับผมสลับเกมนี้นะ carry fake โอเคเรามีข้อมูลละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราโฟกัส carry เนี่ยโอกาสได้ kill เยอะนะครับ แต่มันไม่มันไม่มีตัวอะไรเปิดไฟครับเกมนี้นะ เพราะว่าเป็นอาริสด้วยนะครับผมมัน ต้องอาริสมันเป็นตัว late นะถึงจะโหด ต้นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะแต่ลิเลียกระโดดแล้ว เราก็เล่นเลยนะช็อตนี้นี่ อุ๊ยอุ๊ย มูล่าจะมาสับนะครับเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันครับ หาเลือดต่อเลยนะ อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับผมเพราะว่า fight เราคนน้อยกว่านะแต่เราได้ kill ไปสี่ตัวเลย อืมเว็บบนผมจะเอาบนก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเอา dark ต่อนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เอา object อะไรเลยนะ คืออย่างน้อยเนี่ยเราควรได้หนึ่ง object นะครับผมไม่อย่างนั้นการเงินเราจะตามเยอะนะ โอเคตอนนี้จะเห็นว่านาคอตาไอ้มุลาตายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาป้อมบนเลยนะถ้าไม่มีใครมากันเนี่ยก็ได้ป้อมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้ามีคนมากันก็ว่ากันอีกทีนะ อ่า จริงๆเล่นได้นะครับเออ เดี๋ยวเราแทงคลิปให้ก่อน แล้วก็ตีออกให้แพนด้าต่อเลยนะครับผม โอเคช็อตนี้เราก็ได้ป้อมไปนะเดี๋ยวเราออกเป็นจอบเกาะนะครับ แล้วก็เก็บลงเก็บเลือดนะแล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะครับผม อาจจะไปช่วยเอาป้อมล่างนะ กลางมุลาดมากันนะครับ ตอนนี้กลางแต่ไม่เราจะไม่เสี่ยงนะเป็นเพราะว่าเป็นรถนะครับ ถ้ามูลาตีเนี่ยมีสิทธิ์แตกนะเป็นรถคันนี้นะ แทงป้อมนานมากเลย เดี๋ยวเราพยายามจะไปเอาล่างบ้างนะครับผมเพราะว่าป้อมบนเนี่ยเราทำไปแล้วเดี๋ยวเอาล่างบ้างดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าฮายาเตะมีฟิกไหมนะเดี๋ยวถ้าโผล่เราก็น่าจะเอาเลยนะ อืม ไม่โผล่นะเดี๋ยวเรารีบเคลียร์เลยนะผมแล้วก็ได้ในป้อมเอานะครับ เพราะว่าเราตัวเราตัวได้เราโหดนะเป็นซาต้านะ เดี๋ยวเราเราเปิดไฟไว้ โอเคได้ไปตัวนึงครับเราออกเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนเล่นไปเล่นแทนนะครับผมเราพยายามไปหาเลือดก่อน อืม โอเคได้ละอืมคีล่าน่าจะอยู่ล่างนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามากลางแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นล่างต่อได้นะครับเราสั่งเพื่อนบวกได้นะ อ๋อแต่ไม่ไม่ได้ป้อมครับ ก็อย่างว่าครับเกมนี้มันเป็นอาริสนะครับตัวมัน late นะครับ มันเปิดไฟไม่ได้อะเราต้องเปิดไฟเองหรือว่าให้แพนด้าเปิดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยากหน่อยในช่วงต้นเกมนะแต่เราก็เอามาแก้ด้วยการ อ่าเอาอ้อยมาเล่นต้นเกมให้ให้อลิสเกิด late game นะครับก็คือการรับตัวเข้าข้าแพนด้าเล่นแล้ว เอออ่าเราจะเห็นว่าไฮยาเตะ qualify ไปแล้ว เฮ้ยโอ้ผมเกี่ยวไม่โดน จ้าโอ้โหตกโอ้โดนเชือกเลย โอ้พลาดเองนะครับช็อตนี้โอเคครับผมและตอนนี้เราก็เกิดแล้วก็ buff ฟ้า buff แดงเรายังไม่เกิดเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอา buff ฟ้า buff แดงก่อนนะครับแล้วก็ไป fight เนาะ พยายามทำเลนสูงๆนะครับแล้วก็กดดันเอากลางนะ คือวิธีจะเข้าหรือเอ้ยจะเอากลางหรือว่าเจาะเลนกลางเนี่ยเราควรทำเลนข้างให้สูงๆให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แบ่งคนไปกันนะครับมันจะทำให้เราป้อมกลางง่ายนะ อืม Dark Slayer ผมอยากได้ Dark ว่ะเดี๋ยวเราเอียงไปเอา Dark ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า Dark แปดนาทีใกล้จะเกิดละ เราจะได้เอาแบบ object อีกอย่าง อ๋อ ผมขออนุญาตขอตัวเลยเอ้ยแต่เราเพื่อเราเอามังกรละเราเอา Dark ไม่ได้แล้วนะ มันติด curse ครับ แล้วก็จะฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ อืม เลนบนสูงแล้วเลนล่างสูงแล้วเหลือแค่เลนกลางครับแต่ creep กลางยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวเราหาเงินหาเงินหาอ่าเลือดก่อน น่าจะได้กลางนะครับ เอาไม่เอานะเดี๋ยวเราแบบ ตอนนี้เราจะเอา Dark ก่อนนะครับผมเพราะว่าแปดนาทีละ แปดนาทีเนี่ย Dark จะดีนะครับมันทำให้เราดันป้อมได้ง่ายนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็หาเลือดหาตังก่อนครับ จับมูลาดไม่ได้ครับ ก็มังกรนะเดี๋ยวเราต้องดูเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเราจะเล่นไหมนะ เราต้องเข้าจังหวะแบบจังหวะหลังๆเลยนะเพราะเลือดเราไม่ค่อยมี ถ้าผมไปล้วงแทงอะไรครับเนี่ย โอเคได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนโอเคช็อตนี้ คุ้มนะครับผมได้แค่พันได้ได้สามแล้วก็เสียแค่แพนด้าตัวเดียวถือว่าคุ้มเลย แพนด้าเป็นผู้เสียสละนะ อ้าวผมไม่ได้ดูด้วย โอ้แล้วผมไม่ได้ดูไง โอ้สวย ผมไม่รู้จะช่วยเขายังไงนะเราต้องยอมปล่อยแล้วนะครับผม อืม ผมไม่อยากไปตายด้วยดิแต่เพื่อนเราน่าจะไหวบ้างโอเคสวย ทำวงทำเว็บดันลงดันเลนก่อนนะครับ ผมไม่มี ulti นะครับเราก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ถ้าไม่มี ulti นะ ไปได้ทุกคนแม่งเยอะมาตรงกลาง เดี๋ยวไปดันบนต่อนะครับ เออ คือถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยเราจะไม่ค่อยอยากเข้านะเพราะว่าแม่งเข้าแล้วออกยากนะครับถ้าอ้อยไม่มี ulti นะ แต่เกมนี้เพื่อนเราก็เอาให้เยอะอยู่นะครับ แต่มุลาผมจับยากมากเลย อืม โอ้ก็จะแตกเลย ที่เรียนน่าจะตามมานะผมถอยก่อนแล้วกัน กีล่าก็ตามมาด้วย ไปแล้วจิ้วหาลงหาเลือดก่อนนะกัน กลับบ้านเลยนะผมไม่รู้จะไปเอาเลือดที่ไหนละคลิปก็หมดละ อืม แต่เราบัฟฟ้าจะเกิดนะครับเราจะไปดักได้นะแต่คิดว่าฝั่งเขาเนี่ยจะมีตัวมาโซนนะ ถ้าไม่มีตัวมาโซนเนี่ยเราน่าจะได้อืมเขาเห็นแล้วละ โอ้ยแล้วผมโอ้ผมลังเลจะ skill สองหรือ ulti โอ้ผมตายง่ายเกินช็อตนี้ ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมเราก็ยังไม่ได้เอา dark นะเดี๋ยวเรา ฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จแล้วก็ไปเอา dark นะครับ อ๋อแม่งผมพลาดง่ายมากเลยช็อตนี้เสียดายหิวด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มละ เริ่มเริ่มเริ่มอันนี้ละ นะคือถ้าเรายัง ไม่ได้อาจจะรอถึงสิบห้านาทีแล้วก็วัดกันอีกทีหนึ่ง อ๋อปล่อย อืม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 มีแต่ตัวหลบเก่งๆทั้งนั้นเลยวะ ทำเว็บก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรนะ อืมถ้าจะให้ดีเนี่ยอุ๊ยแต่เพื่อนเล่นเฮ้ยเวอร์เวอร์เพื่อนโอ้อันนี้โยน คือเพื่อนเราไม่เห็นด้วยแหละว่ามันมากี่ตัวนะครับแม่งแต่มันเยอะเกินผมก็ต้องออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาสอง object นะครับผม หาดาบแดงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรารออ่าแพนด้าเกิดแล้วเราค่อยปล่อย dark นะครับ ดูก่อนว่าจะปล่อยเลนไหนนะครับเลนไหนตกเราก็จะปล่อยเลนนั้นนะ ผมว่าเขาต้องเอาฟ้าแน่นอนนะแต่ผมอยากได้ว่ะ โอ้แน่นอนช็อตนี้ โอ้ยไม่ได้อีกแล้วว้าไม่ได้คิว เดี๋ยวเราปล่อยบนแล้วกันนะครับเพราะว่าบนเนี่ยไม่มีใครดันนะ อ๋อแล้วเพื่อนเราแม่งคิวเยอะจัดเลยเราไม่ได้คิวเลยว่ะ โอเคตอนนี้เรามี ulti แล้วนะผมเราหาเล่นได้นะ พยายามเอา stack ส้มไว้ด้านหน้านะครับจะได้รีด damage เร็วๆนะ การที่เรา stack ส้มไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะผมมันก็จะทำให้เรารีด damage เร็วนั่นเอง มันจะได้แบบรีบเข้ารีบออกครับ โอ้ยน่ารำคาญมุลาด ฝั่งตรงข้ามเกิดหมดเกิดหมดแล้วผมไม่เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อผมไม่มีเลือดเล่นแล้วอ่ะผมรีเลยแล้วกันนะครับ รำคาญมุลาดจัดเลย อืมตอนนี้ยังไงดีครับทุกคนตอนนี้ถ้าเราดูเวลาเนี่ยก็จะเป็น จะเข้านาทีที่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้โอกาสถึง Dark Slayer เนี่ยถึงมากเฮ้ยถึงมากเลยล่ะสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะรีบฟาร์มหาเกิดก่อนนะครับเราต้องเอาเกิดนะเพราะว่า ถ้าเราเสีย Dark เนี่ยโอกาสแพ้เยอะมาก โอ้ย เกมนี้ผมหลังๆไม่ค่อยได้ kill เท่าไหร่นะ มันมีแต่ตัววิบวับนะครับนะเป็นฮายาเป็น อะไรอ่ะเป็นมุลาดอย่างนี้นะ เป็น อีล่า
An ally has been defeated.
ช็อตนี้มั่วไปหน่อยนะดียังได้ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะดึงเชือกตรงตัวนะตอนนี้เหลือแค่มูลาดนะครับผม เราน่าจะได้สักแหลกหนึ่งป่ะ ผมว่าเพราะว่าเว็บเราเนี่ยเข้าสวยมากนะสองเว็บนะครับ เอาไล่ไปเลยนะเรามีเกิดอยู่แล้ว ไม่พอไม่นะ โอ้ยผมจะหวนสวนไปด้วยประเด็นนะ โอ้โหไปแล้ว ไม่แย่อยากชิปตีผม ไปแล้วผมเล่นมั่วมากตอนนี้บอกเลยผมเล่นอย่างมั่ว อืมแล้วเพื่อนจะแย่งบัฟเรา จริงๆผมควรเปลี่ยนรองเท้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราก็แตกแล้วโอ้โห โอ้โห ยังไงเพื่อนต้องได้แล้วป่ะช็อตนี้ไปเอาลิเลียนะโฟกัสลิเลียนะ เดี๋ยวยังไงมาดิบุหลาดอ้าวบุหลาดรอดเฮ้ยแล้วตัวอื่นมีไหนหมดอะไอไอชงไอช้างมีไหนหมดวะ ผมไม่ได้ดูไอชงไอช้างมีไหนหมดไอช้างอะกลับบ้านแล้วหรอ ไอช้างกลับบ้านแล้วหรอ อ๋อแต่มัน เอาช้าก่อนเลยผมแม่งไล่ไม่ทันว่ะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราเอาเลนเข้ามาก่อน คือบุหลาดมันแรงอ่ะ เราเปลี่ยนรองเท้าเลยนะผมเปลี่ยนรองเท้าเกาะเลยนะกันมุลาด เดี๋ยวเราใกล้จะมาแล้ว มุลาดอยู่ไหน มุลาดอยู่ไหน ก็จบเลยแล้วกันนะขออนุญาตจบเลยไม่ไหวละ โอเคเราก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นอ้อยนะแต่เกมนี้แม่งผมมั่วไปหลายช็อตเลยนะครับ โอเคนี้ก็เป็นดาวที่สี่สิบนะครับเกมนี้ก็เอ้ยถือถือว่าโอเคอยู่นะ เรายังได้ เอ็ม วี พี อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับผมว่าเราทำอะไรไปบ้างเนาะ เกมนี้ค่าแปดตายสองนะครับผมแล้วก็ assist สิบสองเราไม่ค่อยได้ kill เลยนะส่วนมาก kill นี้ก็เป็นของเพื่อนนะครับ item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมบอกรองเท้าลด cooldown นะแต่หลังๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าต้าน ซี ซี นะครับเพราะว่า cooldown เราเยอะละแล้วก็ผมเปลี่ยนรองเท้าเกาะเพราะว่าช็อตสุดท้ายเนี่ยเราจะไปเล่นกับมูลาดนะครับผมส่วน damage ทำไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ teamfight ยี่สิบนะครับโอเคหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ